โรคลัมปี สกิน โรคอุบัติใหม่ในโคกระบือปศุสัตว์ ประเทศไทยพบการระบาดครั้งแรกของโรคลัมปี สกิน เกิดขึ้นในเฉพาะโคกระบือ ไม่เป็นโรคติดต่อสู่คน เมื่อปลายเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 กรมปศุสัตว์ได้รายงานการพบโคเนื้อแสดงอาการโรคลัมปี สกิน เป็นโคที่เกษตรกรรายย่อยที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 10 ราย จากการที่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่จำนวนทั้งหมด 5,000 ราย โดยเกษตรกรแต่ละรายพบโคป่วย 1-2 ตัว จึงเก็บตัวอย่างสำรวจที่สถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติ การตรวจพบเชื้อไวรัสลัมปี สกิน จึงเป็นการตรวจพบโรคดังกล่าว จากการสอบสวนโรคเบื้องต้นสาเหตุเกิดจากการนำเข้าโคมาเลี้ยงใหม่ ในพื้นที่ที่โคอาจมีการลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ในขณะนี้กรมปศุสัตว์ได้เร่งดำเนินการควบคุมโรคเพื่อลดการสูญเสียให้แก่เกษตรกร โรคลัมปี สกิน เป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่สำคัญในโคกระบือ แต่ไม่ใช่โรคที่ติดสู่คนได้ เกิดจากไวรัสลัมปี สกิน สัตว์ที่ติดเชื้อจะมีไข้สูง ต่อมน้ำเหลืองโต และมีตุ่มขนาดใหญ่ประมาณ 2-5 เซนติเมตร เกิดขึ้นทั่วบริเวณร่างกาย พบมากที่คอ หัว เต้านม ถุงอัณฑะ และระหว่างขา ตุ่มที่เกิดขึ้นอาจแตก ตกสะเก็ด และเกิดขึ้นเป็นเนื้อตาย หรือมีหนอนแมงมาไชอาจพบตุ่มน้ำใสที่เยื่อเมือก ทางเดินหายใจและทางเดินอาหาร ทำให้เกิดอาการน้ำลายไหล ตาอักเสบ มีตุ่มขึ้นที่เยื่อเมือกตา น้ำตาไหลและมีขี้ตา นอกจากนี้สัตว์ที่ติดเชื้ออาจมีอาการซึม เบื่ออาหาร อาจมีภาวะเป็นหมันชั่วคราวหรือถาวร แท้ง หรือมีปริมาณน้ำนมลดลง อัตราการป่วยอยู่ที่ 5-45% อัตราการตายน้อย 10% ซึ่งอาจเป็นอันตราย แต่อาจมีอัตราการตายสูงในพื้นที่ที่ไม่เคยพบการระบาดมาก่อน การติดของโรคนี้เกิดจากแมลงดูดเลือด เช่น เห็บ ยุง แมลงวัน และอาจติดจากการสัมผัสใกล้ชิดกับสัตว์ ติดจากน้ำลาย สารคัดหลั่ง สะเก็ดแผล รวมไปถึงการใช้อุปกรณ์ร่วมกัน วิธีป้องกันโรคนี้คือ การกำจัดแมลงและป้องกันแมลงในเขตพื้นที่ ทำความสะอาดคอก อุปกรณ์การเลี้ยง และกักสัตว์ใหม่ก่อนนำเข้าสู่พื้นที่ โรคนี้ไม่มีการรักษาจำเพาะ ทำได้เพียงรักษาตามอาการ ส่วนวัคซีน การป้องกันโรคนี้มีการนำเข้ามาในประเทศที่มีการระบาดของโรคแล้ว โรคนี้เริ่มแพร่ระบาดในเอเชียตั้งแต่ปี 2562 ในจีนแผ่นดินใหญ่ บังกลาเทศ และอินเดีย หลังจากนั้นในปี พ.ศ. 2563 พบว่าระบาดในภูฏาน เนปาล ศรีลังกา ฮ่องกง ไต้หวัน เวียดนาม และพม่า ประเทศไทยมีการติดตามสถานการณ์ในประเทศและเฝ้าระวังโรคตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา รวมทั้งประกาศชะลอการนำเข้าโคกระบือจากประเทศพม่า โรคลัมปี สกิน เป็นโรคระบาดตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พ.ศ. 2558 หากพบสัตว์มีอาการต้องสงสัย ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ เพื่อดำเนินการสอบสวนและควบคุมโรคต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากปศุสัตว์นิว หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ